สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้ผมมีวัตถุมงคลสวยๆวัตถุประสงค์ดีๆมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมบุญกันอีกเช่นเคยครับ ต้องบอกว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้กระแสแรงตั้งแต่ยังไม่เปิดให้สั่งจองเลยนะครับผมแค่โพสต์รูปภาพลงไปในทาง YouTube เมื่อ สองสาม วันก่อนยังไม่ทันได้ทำคลิปเปิดให้สั่งจองแต่ว่าตอนนี้ยอดจองเหลือแค่สี่สิบรุ่นสุดท้ายใกล้จะเต็มแล้วครับ ถ้าหากจะย้อนอดีตกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ช่วงเวลานั้นคงไม่มีใครไม่รู้จักชื่อนายกรประเสริฐช่างเขียนอย่างแน่นอนหรือบางท่านอาจจะเรียกเขาว่าตี๋ใหญ่ขุนโจรจอมขมังเวทชื่อดังกับพรรคพวกได้ก่อเหตุปล้นร้านทองแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่จนเป็นข่าวโด่งดังคึกโครมออกหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์รายวันแทบทุกฉบับ หลวงปู่รอดนิติสาโรวัดห้วยตะแคงจังหวัดราชบุรีท่านเป็นเพื่อนรักกับตี๋ใหญ่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขร่ำเรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อสุดวัดกาหลงมาด้วยกันซึ่งตี๋ใหญ่ก็เคยชวนหลวงปู่รอดไปร่วมแก๊งออกปล้นด้วยกันแต่ว่าหลวงปู่รอดท่านก็ปฏิเสธทุกครั้งเพราะหลวงปู่รอดท่านชอบศึกษาในด้านวิชาอาคมท่านถือศีลห้ามาตั้งแต่สมัยยังเป็นฆราวาสครับ วันนี้ผมมีเหรียญรุ่นเจริญพรบนรุ่นแรกวัดจัดสร้างเองเพื่อนำรายได้ทั้งหมดไปร่วมบูรณะโบสถ์ที่วัดห้วยตะแคงตามดำริของหลวงปู่รอดครับ จำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้สร้างน้อยนะครับสร้างแค่ สองพันสามร้อยสามสิบเก้า เหรียญนะครับ ถ้าจะเทียบกับจำนวนลูกศิษย์ของหลวงปู่รอดแล้วนะที่มีหลักหมื่นนะต้องบอกว่าแทบจะไม่พอกันนะวันนี้ใครจองก่อนได้ก่อนนะครับเหลือแค่สี่สิบรุ่นสุดท้ายโดยประมาณนะครับเป็นรุ่นแรกและสร้างน้อยอนาคตเป็นตำนานอย่างแน่นอนครับ เปิดให้ร่วมบุญเช่าบูชานะครับเพียงรุ่นละสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับย้ำอีกครั้ง รุ่นละสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามรุ่น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะไม่ต้องโอนนะครับและไม่บวกเพิ่มด้วยนะครับเราจะได้ลุ้นเนื้อเงินหน้ากากทองคำและได้ลุ้นเนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินและมีรายการเซอร์ไพรส์พิเศษอีกมากมายหลายรายการนะครับรุ่นนี้แกะบล็อกโดยช่างระดับประเทศนะก็คือช่างบิ๊กบางใหญ่นะเจ้าของฉายาภาพวาดบนผิวโลหะนะครับเป็นช่างคนเดียวกันที่อาจารย์ป๋องสุพรรณไว้ใจให้แกะบล็อกพระเครื่องทุกรุ่นนะครับลักษณะของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับจะเป็นเหรียญพิมพ์รูปไข่ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่รอดพิมพ์เต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธิ ถัดขึ้นไปด้านบนก็จะมีคำว่าเจริญพรจะเป็นเหรียญพิมพ์นิยมที่ทุกพระเกจิอาจารย์ต้องมีนะด้านซ้ายก็จะเป็นปีพุทธศักราชที่จัดสร้างก็คือปีพศ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ด้านขวาก็จะเป็นอายุของหลวงปู่รอด ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบหก ปี ด้านล่างก็เป็นชื่อของท่านหลวงปู่รอดนิติสาโร ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นอักขระยันต์ที่หลวงปู่รอดท่านเมตตา ผูกยันขึ้นมา และลงพระคาถากำกับไว้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นมหาอุดหยุดกระสุนและคมมีด ทั้งยังเป็นเมตตามหานิยม หญิงชอบชายชมทั่วทั้งทารา และให้มีโชคมีลาภ ค้าขายดีมั่งมีเงินทองไหลมาเทมาครับ พระได้มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ โดยมีพระเกจิคณาจารย์ ห้า รูป นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกกันอย่างเข้มขลังนานนับชั่วโมงนะครับ อาทิเช่นนะครับ หนึ่ง หลวงปู่รอดนิติสาโรวัดห้วยตะแคง จังหวัดราชบุรี สอง หลวงปู่สมานสุธรรมโม ที่พระสงฆ์เขายางหัก จังหวัดราชบุรี สาม พระอาจารย์อนุชาวัดโพราชบุรณะ จังหวัดราชบุรี สี่ พระอาจารย์โชติวัน วัดถ้ำน้ำ จังหวัดราชบุรี ห้า พระอาจารย์น็อต วัดตึกหิรัญราช จังหวัดราชบุรี ผมมีคลิปวิดีโอพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับมาให้ชมด้วยนะครับ ต้องบอกว่า ผมนี่เห็นคลิปวิดีโอแล้ว รู้สึกมีความตื้นตันใจนะประทับใจเป็นอย่างมาก ดูไปรู้สึกถึงกับน้ำตาคลอกันเลยทีเดียวนะครับ คือจังหวะที่หลวงปู่รอดนะท่านเดินออกไปรับหลวงปู่สมาน แล้วพยุงหลวงปู่สมานเข้าไปในพิธีปลุกเสกนะพระเกจิอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะต่างก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงนะครับ ที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับ ท่านไหนอยากจะ ร่วมบุญใหญ่นะร่วมบูรณะโบสถ์เช่าบูชาวัตถุมงคล เหรียญเจริญพรบนรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่รอดวัดห้วยตะแคง จังหวัดราชบุรีนะพระเกจิอาจารย์อันดับหนึ่งแห่งจังหวัดราชบุรีนะครับ ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับ สุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมมีคลิปวิดีโอพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาให้ชมกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ
เจอกันนะ ครูบาอาจารย์มาเจอกันเราก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สาธุครับปู่ครับ <laughs> นะเป็นภาพที่น่ารักนะครับครูบาอาจารย์ ท่านก็ดีใจนะมาเจอกันเนาะ เราก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ท่านได้มาเจอกัน นะครับ พวกเด็กก็จะได้เจอกันตอนวาระพุทธาภิเษกนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะฮะ ไกลไหมพี่มานี่ มาไกลไหม
ครับไม่ไกลครับอยู่ไหนครับ
เนี่ย ปลุกเสกรอบสองครับพี่น้องครับเหรียญเจริญพรหลวงปู่รอดวันที่เก้า นะวันนี้วันวันที่เก้าเดือนสองสองห้าหกหก นะเหรียญเจริญพรบนจัดสร้างเพียงสองร้อยอีกสองพันกว่าเหรียญเท่านั้น นะฮะ ปลุกเสกรอบสองครับเหรียญเจริญพรบน หลวงปู่รอดวัดห้วยตะแคงวันที่เก้าเดือนสองสองห้าหกหกครับ หลวงพ่อสมานพระอาจารย์น็อต แล้วก็หลวงปู่รอดนะปลุกเสกรอบแรกก็พระอาจารย์นุชาอาจารย์โชติวัดถ้ำน้ำ แล้วก็หลวงพี่ป้อมผ่านไปแล้วนะครับอันนี้รอบสองนะครับ ฝากติดตามเช่าหาบูชากัน จัดสร้างน้อย สองพัน กว่าเหรียญเท่านั้นครับยินดีด้วยครับสวัสดีครับ
ลมเสกรอบสองลมมานะ ลมมา
อืมลมพังมา โยโหวิ่ง หลวงพ่อ
ชุดนี้ไฟคึกแล้ว ไฟเหนียว
ใจเหนียว
มุมไม่ได้
ที่ที่ไปทางนู้นจะเป็นมุมเนาะ
สวัสดีพี่เก่งฝากแชร์ด้วยนะครับ
วันนี้เราเข้ามาต่อถึง